เล่นเลย เปิบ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 เฮ้ย2ตัวไม่ได้นะครับและนี่คืออะไร respin และโอมายังไงวะเนี่ยฮัลโหล งงไปหมดแล้ว400 บาทเลยเหรอเพื่อน มันได้ยังไงอะพวกงงว่ะ เอา และได้ไหมโอ้โหได้แบบงงๆ เอางงหนักเลยกูทีนี้ อะไรวะ มันได้ยังไงคุณดูใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ คือแทบจะไม่ได้เล่นเลยเกมนี้ ยังไงเพื่อนต้นไม้วิเศษยังไงฮะขอพรหน่อยแล้วการจ้างวันนี้ล็อกไปเรียบร้อยฮะโอ้โห ก็จัดกันไปนะโบนัสเกมนะครับผม โยสวัสดีเพื่อนสายปันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในช่องรีลันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมค่าย PP อีกแล้วนะครับผมแต่ไม่แน่ใจชื่อเกมอะไรนะ Clover Go หรือเปล่าไม่แน่ใจผู้จิ๋วอะนะฮะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูหน้าเกมแล้วกัน โอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเกมที่เรียบร้อยนะคุณดูนะครับผมนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันแจกยังไงจ่ายยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายกันสักนิดนึงแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นตัวแพงสุดรองมาก็จะเป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็แก้วอะไรอย่างงี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็นตัว Y นี้น่าจะเป็นโบนัสนะครับผม ปึ๊บโอ้โหแล้วมีโอ้โหสัญลักษณ์อะไรเยอะแยะหมดเลย เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมแล้วกันนะฮะ ลายมี20นะครับผมลายน้อยแท้วะ วันนี้มาทุน150 บาทเลยครับผม อ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ทำกำไรได้หรือเปล่านะกับเกมนี้นะฮะไป let's go เดี๋ยวขอปรับเบ็ดเป็น5 บาทก่อนแล้วกันไปเล่นเลย เปิบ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  เฮ้ย2ตัวไม่ได้นะครับและนี่คืออะไร respin และโอมายังไงวะเนี่ยฮัลโหล งงไปหมดแล้ว400 บาทเลยเหรอเพื่อน มันได้ยังไงอะพวกงงว่ะ เอา และได้ไหมโอ้โหได้แบบงงๆ เอางงหนักเลยกูทีนี้ อะไรวะ มันได้ยังไงคุณดูใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ คือแทบจะไม่ได้เล่นเลยเกมนี้ ยังไงเพื่อนต้นไม้วิเศษยังไงฮะขอพรหน่อยแล้วการจ้างวันนี้ล็อกไปเรียบร้อยฮะโอ้โห ก็จัดกันไปนะโบนัสเกมนะครับผม ทุน150วันนี้นะ8หมุนฟรีจัดไปเบ็ด5 บาทด้วย ปึ๊บวายล็อกเปล่าเพื่อนอ๋อมันจะสะสมไปอย่างเงี้ยเหรอ ยังไงวะ ยังไงวะเพื่อน เฮ้ยยังไงครับมันนับแต้มตรงนี้ป่ะ นับจำนวนไอ้ตัวเขียวๆนี้ด้วยป่ะวะ344 บาท รวมยอดป่ะโอ้ รวมยอดไปครับจังหวะนี้ฮะปึ๊บโอ้โหรวมยอดฮะ นะ เท่าไหร่อยู่นะ430ไอ้บ้าโคตรสุด ได้ยังไงเพื่อนอุ้ยได้อยู่ เหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้ายครับคุณดูเฮ้ยหายมาอยู่หายมาอยู่ มาขอหายลูกหนึ่งครับจะได้ไปต่อนะ เฮ้ยได้ป่ะไอ้หายตัวเนี้ยได้ป่ะคุณดู เชี่ย412 บาท มาได้ไงวันนี้ รวมยอดไปครับ โอ้มางงๆว่ะ เฮ้ยได้อยู่บวกอีก8หมุนฟรีก็จัดดิครับรออะไรฮะตอนนี้คูณ2ด้วยนะโอ้แล้ววายเข้าสวยๆฮะคุณดู แต่เสียดายวายแม่งไม่ล็อกนะครับผมเกมนี้ อีก5หมุนมา4หมุนยังไงเพื่อนหายยังไม่มาสักตัวเลย หายยังไม่มาสักตัวเลยพวกเฮ้ยหายแดง หายแดงมาคุณดู ได้ยังไงพวก คูณ2 80เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมาเยอะจัดแต่ไม่เข้านะไม่จ่ายด้วย รอบสุดท้ายครับอ้าวให้ทองคำมาอีกแล้วคุณดู ให้ทองคำมาอีกแล้ว คูจิ๋วจัดให้ทองคำ คูณ2ไป เบาๆโอ้โหไม่ถึงว่ะคุณดู16หมุนฟรีนะครับก็จบกันไปประมาณนี้นะฮะทุน150 บาทนะครับก็ พอจะได้หอมปากหอมคออยู่นะฮะ16หมุนนะฮะโอเคได้อยู่นะไม่น่าเกลียดเลยนะครับผม ไม่รวมยอดวะ โอเคทุน150 บาทก็ยังพอได้อยู่นะเดี๋ยวขอเราปรับสักเบ็ด10 บาทละกันนะครับผมก็จะลองทำกำไรเบาๆนะ เฮ้ยอย่าบอกนะจะเข้าอีกรอบดูเบ็ด10เบ็ด10เข้าอีกรอบเหรอโอ้โห เชื่อไม่เข้านะฮะ respin ไปจังหวะนี้มาหรือเปล่ารอบที่2บึ๊บปั๊บโอ้โหไม่เข้าอีกแล้ว อุ้ยเกิน ล็อกหรือเปล่าเพื่อน แต่ไม่เป็นไรรวมยอดตรงนี้ยังพอได้อยู่ โอ้โหเหมือนแม่งล็อกเลยดูเดมันตูนโผล่อยู่อย่างเงี้ยนะคนดู อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับเกมพูดจิ๋วนะฮะ อ่ะใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับใครที่เคยเล่นไปแล้วบวกหรือไม่บวกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะเพื่อนฮะคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่ชอบยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามด้วยกันฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ